เอาละครับ สวัสดีเพื่อนทุกๆคนนะครับสำหรับวันนี้เราจะมารีวิว ฟูลทีมทีมชาติไทยนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณน้องเบิร์ดนะครับ ที่ส่งทีมชุดนี้มาให้นะครับ ฟูลทีมทีมชาติไทยคนแรกครับ อดิศักดิ์ไกรสอนนะครับ คนที่สอง ชนาทิพย์สงกสินครับ คนที่สามครับ เกริกฤทธิ์ทวีการ แล้วก็ตามมาด้วยชาลีชัปปุยครับผม เหมือนโรนัลโดมากเลยนะ ต่อมาครับ ธนบูรณ์เกษารัตน์ครับ ต่อมาครับ ธีรทรบุญมาทันครับผม ต่อมาเป็นพีรพัฒน์โนชชัยยาครับ ต่อไปครับ มิก้า ชูนวลศรีนะครับ แล้วก็สุทธินันท์พุกหอม ต่อไปครับ ทริสตองโด และคนสุดท้ายครับ โก คนเดียวของตอนนี้นะครับ ทีมชาติไทยตอนนี้กวินธรรมสัจจานันท์นะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูการจัดทีมนะครับ จะจัดกันให้ดูสดๆเลยนะครับ สำหรับการเล่นเนี่ย ผมจะจัดเป็น สี่สามสาม โดยที่จะเป็น ซี ดี เอ็ม สองตัวนะครับ แล้วก็กองหน้าก็จะเล่นเป็น แอล ดับเบิลยู เอส ที แล้วก็ อาร์ ดับเบิลยู นะครับ ส่วนกองกลางก็จะเป็น ซี เอ เอ็ม หนึ่งตัวนะครับ ชนาทิพย์แล้วก็เป็น ซี ดี เอ็ม สองตัวนะครับ จัดแบบนี้ไปก่อนนะ แล้วก็กองหลัง สี่ ตัวนะครับ ก็สลับเท้ากะปั่นนะครับ เหตุผลคร่าวๆที่ใช้ ซี ดี เอ็ม สองตัวนะครับ ในคลิปต่อๆไปที่ผมจะทำก็เป็นพวกแนวทางการเล่นในแพทใหม่นะครับ จะให้รายละเอียดที่เยอะกว่านี้นะครับ แต่ตอนนี้ก็คือเอาง่ายๆคือ ซี ดี เอ็ม สองตัวมันจะสามารถช่วยในการที่เอามาประกบตัวที่จะปั่นนอกกรอบได้นะครับ โอเคสำหรับแผนนะครับก็ปรับกันสดๆอีกเช่นเคยนะ วันนี้จะมารีวิวคร่าวๆนะครับ ไม่ได้เจาะจงอะไรมากมาย อยากให้เห็นภาพรวมของทีมชาติไทยการเล่นศักยภาพของนักเตะ แล้วก็ศักยภาพรวมของทีมเท่านั้นนะครับ คือเราจะไม่ได้ไปเจาะลึกอะไรมากมายรีวิวแผนอะไรเงี้ยไม่ขนาดนั้นนะครับ เอาแค่รูปลักษณ์ภายนอกที่เห็นกันชัดๆก่อนละกันนะครับ โอเคสำหรับบรรยากาศการเล่น การใช้งานจริงๆของนักเตะฟูลทีมทีมชาติไทยใน FIFA Online สาม จะเป็นยังไง เดี๋ยวไปติดตามกันในเกมจริงๆเลยละกันนะครับ ไปกันเลย มากันที่จังหวะแรกนะครับ ก็โดนบุกนะ ทางริมเส้นนะครับ แล้วก็โยนเข้ามาแล้วก็
โคเซ่โอ้โหพลาดเป้าครับ
สกัดไม่ได้เกือบโดนยิงเข้านะครับ
นี่แหละครับที่ป้องกันได้เหนียวแน่นมากล้ำหน้า
ก็ ค่อนข้างจะเป็นรองนะครับ กองหลังทีมชาติไทยในการป้องกันลูกครอสเข้ามานะ จะไม่ค่อยทันเขานะครับ โอเค จังหวะนี้ก็
วิ่งทำทางได้ดีครับ
ต่อบอลโยนยาวมาครับอ่า
วิ่งนำบอลได้ง้างแล้วครับลูกนี้
เกิกฤทธิ์นะครับ
ทำแรงยิงสวยเลยครับ
ไปแย่งเขามาได้นะ เขาสกัดไม่ขาดเองนะ จังหวะนี้จริงๆเนี่ยกองหลัง ถ้า จับบอลไม่เนียนเนี่ยต้องรีบสกัดออกไปนะครับ การที่จับบอล แล้วแบบมีตัวมาจี้เนี่ย หลายครั้งจะ
ผลออกมา
โดนแย่งไปยิงนะครับ นักเตะทีมชาติไทยกองหน้าอย่างเกิกฤทธิ์ก็
พวกเขาต้องเข้ามาตรงนี้ครับ
รวดเร็วดีนะสำหรับจังหวะนี้ กองหน้าใหญ่ๆอย่างอิบบานะครับก็
โยนกลับไปครั้งหนึ่ง
เอาอยู่เหมือนกันนะเราต้อง
ครองบอลได้ไม่ดีครับตอนนี้
มีสตินะครับ แล้วก็ดูจังหวะดีๆนะในการเข้าแย่งอย่าให้เสียเหลี่ยมนะครับ
เพื่อนว่างแล้วนะครับจะส่งทางไหนดี
ต้องแย่ง บอลมาจากเท้าเท่านั้นนะ
ผ่านบอลได้แม่นยำครับ
จังหวะนี้ต่อบอลกันอีกแล้วนะครับ ส่งอ่า
นี่คือโอกาสครับแล้วซัดครับได้ประตู
เรียบร้อยนะครับ ชาลีชับปุย ส่งบอลไปเรื่อยๆนะครับ บอลกับพื้นเนี่ย ทีมชาติไทยจะถนัดนะครับ
การผ่านบอลนั้นสมบูรณ์แบบครับ
ก็แปเข้าไปง่ายๆนะครับ
ผมก็สงสัยแค่ว่าพวกเขาคงทำได้ดีเกินไปนะครับ ใช่แล้วครับ จบสกอร์ได้น่าทึ่งจากการผ่านบอลที่แม่นยำเอามาก
หลอกหนึ่งทีด้วยนะ
ผลออกสองนาทีเท่านั้นนะครับ
แม้ว่าไม่ห้าดาวมันก็หลุดไปได้นะ จังหวะนี้
ผู้ตัดสินเห็นเหตุการณ์นะครับเป็นฟรีคิกครับ
ฟาวล์นะครับ เรามาดู
เป็นครับเหลือผู้เล่น
ฟรีคิกบ้างนะครับ ธีราทรก็ยืนระยะค่อนข้างห่างนะ แล้วก็ชนาธิปก็ยืนโคตรห่างเหมือนกันนะครับทำให้
ฟรีคิกยิงได้ดีนะครับแต่ว่าผู้รับไปถูกทางครับซ้ายเติมขึ้นมาเพื่อช่วยหนุนเกม
อ่านักเตะทีมชาติไทยเนี่ย ดูจะไม่มีตัวไหนที่เหมาะกับ การเตะฟรีคิกเลยครับจังหวะนี้เขาหลุดมาลูกครอสนี่เราโดนอีกแล้วนะครับ
เป็นฟุตบอลที่น่าทึ่งครับ ได้ลุ้นแล้วนะครับ
ส่วนใหญ่โยนมาเขาจะได้บอลแต่เราก็ต้องชิงจังหวะดีๆนะ
วิ่งทำทางดีแบบนี้ครับเพื่อนต้องยิงครับหาเจอครับ
จังหวะนี้ก็เลี้ยงมาครับโอ้โห พริ้วนะ ชาลีชัปปุยครับ อาจจะไกลสอนครับ
น่าเป็นทักษะที่สวยงามจริงๆครับ
ก็ ลองปั่นดู
ระยะไกลนะครับแต่ว่า
ข้ามคานไปนะครับการปั่นของอดิศักดิ์จะ
เกือบที่จะเป็นประตูครับ
ค่อนข้างช้านะครับ แล้วก็ <laughs> ย้อยๆนะ ไม่ค่อยมีน้ำหนักนะครับ จังหวะนี้สวนกลับครับ อดิศักดิ์ไกรสอนจ่ายบอลทะลุช่องมาที่เกิกฤทธิ์นะครับ
ทำดีมากครับ
เกิกฤทธิ์ก็
เป็นโอกาสครับ
เลี้ยงยาวไปสุดเส้นเหมือนเดิมนะครับ จ่ายแล้วก็ยิงเข้าไปง่ายๆนะครับ
แล้วก็ยิงครับ เขาได้ประตูครับ
ก็เอาชัวร์ก็
เป็นประตูอีกแล้ว
จ่ายจน
ดี
สุดแล้วค่อย
แน่เลยครับช่วยเขาในจังหวะนี้
ยิงเน้นๆครับ จังหวะนี้โดนสวนกลับมาครับ มาดูการป้องกันของทีมชาติไทย ลูกโยนครับ มงไม่ค่อยขาดนะครับ แล้วก็มงแบบเนี่ยแย่งมงยากนะครับ อันนี้ก็เป็นข้อเสียแบบหลักๆของทีมชาติไทยนะจังหวะนี้เขาเตะสกัดพลาดมานะครับ
ซาบาเลต้า
เราสวนกลับอีกแล้วนะ หลุดนะครับ
โจมตีน่ากลัวมากครับกองหลังต้องฉลอดจังหวะนี้สวยงาม
หลุดมาที่ชับปุยชับปุยจ่ายต่อยาวไอ้สักไกสอนต่อให้เกิดฤทธิ์แล้วยิงด้วยซ้ายเข้าไปนะครับ
กองหลังเป็นแล้วครับจบได้สวยมากครับสำหรับประตูแรกในเกมนี้
เนี่ยเอาชัวร์ก็อย่างนี้ครับ เพราะว่า เรื่อง ค่าพลังเรื่อง รูปร่างนะครับ เราเป็นรองเราต้องต่อบอลไวๆครับจังหวะนี้มันดูโอ้โหความ
กองหลังไม่ทำหน้าที่ของตัวเองเลยนะครับปล่อยเขามีพื้นที่ครับอ้าวแล้วก็ยิงครับตั้งใจดีครับแต่มันข้ามคาน
ความดื้อของอดิศักดิ์นะครับมีความดื้ออยู่ในตัวนะ
หนึ่งต่อศูนย์
ก็เหมาะกับเป็นหน้าเป้าจริงนะครับ จังหวะนี้แค่เริ่มเกมนะครับ
นั่นแหละครับเขาได้บอลคืนอีกครั้งหนึ่ง
จ่ายครับ เพิ่งเคลียร์แล้วก็
แต่ตำแหน่งนี้ต้องมีคนมาช่วยครับ
ผิวนิดนึง ต่อบอลเข้ากลางครับให้ธนบูรณ์นะครับ
เอาละครับเพื่อนร่วมทีมขยับแล้วผ่านกองหลังไปแล้วครับไปแล้วนะครับ
แล้วก็ชาลิชาปุยโอ้ยนะโดนแย่ครับคืออย่างเงี้ย
โอ้โหเกือบเสียการทรงตัวเลยนะครับ
จะให้เห็นว่าถ้าช้าเนี่ย
แต่ก็ยังต่อไปได้
แล้วเราบางด้วยครับ มันก็จะ เสียจังหวะไปหมดนะครับ การเล่นบอลทีมชาติไทยต้องเล่นบอลด้วยความรวดเร็วนะครับ การโหม่งเนี่ยไม่ค่อยมีน้ำหนักนะครับ ลูกคอสลูกไรสำหรับทีมชาติไทยเนี่ย
หนึ่งของลิเวอร์พูล
ถ้าไม่เน่งๆจริงเนี่ย จะโอกาสน้อยมากนะครับ วันนี้โดน
ลุ้นประตูนะครับ
บุกมาโอ้โหโดนลูกอย่างนี้นะครับกวิน
ลงซ้ายก็ดอมาครับเป็นประตูครับโรดิโก
เดี๋ยวจังหวะหลายๆจังหวะจะเห็นว่ากวิน เป็นโกที่ดวลหนึ่งหนึ่งได้ค่อนข้างดีนะครับ
เขามีพื้นที่ครับ
จังหวะนี้เกิกฤทธิ์เท้าขวาเน่งๆก็ซัดเข้าไปนะครับ
ซัดเข้าหาประตูครับโอ้โหยิงอย่างสวยงามจริงๆครับ
ต้องเน่งๆนะ ถ้าแบบ จังหวะที่มันรวดเร็วจริงๆเนี่ย ก็เท้าขวาจะประสิทธิภาพมันจะลดลงไปเหมือนกันนะครับ ดูขนาดตัวนะ โอ้โห <laughs> เนี่ยอย่าให้เขามาถึงตัวนะครับ ไม่งั้นนี่คือแบบ ยังไง นี่ครับจังหวะหนึ่งหนึ่งนะที่กดออกมาเลยนะครับ
การทองมาถึงแล้ว พยายามดีมากครับ
ก็ป้องกันไว้ได้นะครับ จังหวะนี้สวนกลับมาเนี่ย
เปลี่ยนการครองบอลครับ
ถ้าถึงตัวนี่โดนปะทะ
มีผู้เล่นมาช่วยเขาทางซ้ายแล้วนี่คือโอกาสครับโอ้โหเขายิงไปแล้วครับ
เรียบร้อยนะครับ จังหวะนี้ ชนาทิพย์นะครับก็
ประตูที่ยอดเยี่ยม
เรียบร้อยไปมีความรวดเร็วในการออกบอลนะ บอลออกจากเท้าเขาเนี่ยหักปุ๊บ
แล้วเขาก็ยิงประตูอีกแล้วครับตอนนี้ครองบอลได้แล้วนะครับไม่มีโอกาสสำหรับคู่แข่งครับ
ยิงปั๊บนะครับ ก็เข้าไปนะ ความคมการแปรนี่สุดยอดอยู่แล้วนะครับ
แต่ว่าไม่ได้ยิงเลย
จังหวะนี้เปิดมาลูกคอสนะครับโอ้โหเจอวิดิตที่เรียกได้ว่ามงดีมากๆอยู่แล้วนะครับ
ผู้ตัดสินเนมันยาวิดิชแล้วก็ซัดเข้าไปแล้วเป็นประตู
กันไม่ได้อยู่แล้วนะ ลูกอย่างนี้นะครับ กันลำบากจริงๆครับทีมชาติไทยนะครับ
จะต้องใช้ทักษะมากเป็นพิเศษเคลื่อนที่มาช่วยเพื่อนร่วมทีมได้เยอะเลยครับ
จังหวะนี้ สวนกลับมานะครับ ต่อบอลกันไป วนหนึ่งที
กองหลังเป็นโอกาสที่ดีมากครับพยายามเยี่ยม
ยังไง ปั่นติดนะครับโอ้
ยิงได้ร้ายกาจครับยังเล่นต่อครับเอาผู้ตัดสินให้โทษครับผมผู้ย้ายมาพร้อมกับคุณศักดินตัดนะครับ
หลายๆจังหวะที่ได้ลองเอาไปเล่นเนี่ย เวลาปั่นมันชอบจะมาบังกันเองนะ
พูดถึงบาร์เซโลนาแล้ว
จังหวะนี้นะครับอ่ะ
ไม่รู้จะพูดอะไรครับยอดเลยครับ
ครึ่งบอลโอ้โหจ่ายทีหลุดเลยนะครับมาที่อดิศักดิ์
เออผมไม่สามารถการันตีได้ว่าผลแข่งจะออกมาแบบไหนครับ
แล้วก็แป
ประตูที่น่าทึ่ง
ง่ายๆเข้าไปนะครับ การ ที่โกมาดวลหนึ่งหนึ่งกับเราเนี่ย การที่จะทำให้เรายิง โอกาสเข้ามากคือแปให้มันเลียดที่สุดนะครับ ถ้าโด่งแม้แต่นิดเดียวมันอาจจะมีโอกาสติดมือได้จังหวะนี้นะครับ
เอาครับเขามีโอกาสแล้วครับโอ้โหเขายิงแล้วครับ
โยนมาที่ด็อกบาร์เนี่ย
เขาได้ประตูตีเสมอแล้วครับ
ถ้าเราโดนกองหน้าตัวใหญ่ๆคมๆเนี่ยบอกได้เลยว่าป้องกันยากมากครับ
ทีมนี้เล่นความสามารถอย่างแท้จริงครับช่วยกันเล่นและประตูนี้คือจาก
เนี่ยเขาจับบอลได้นิดนึงยิงไม่ต้องห่างตัวมากครับ เราก็ ป้องกันไม่ได้แล้วนะครับ จังหวะนี้
ไม่มีอันตรายอย่างแท้จริงนะครับ
เกิกฤทธิ์โดนแย่งแล้วแย่งคืนมาได้ครับ
โดยด้วยครับเป็นการครองทางที่น่าทึ่งมาก
จ่ายมาที่ธนบูรณ์ครับ โอ้โหส่งต่อเร็วอดิศักดิ์
ต่อโอกาสทองจริงๆครับแเป็นช็อตที่เยี่ยมมาก
ไปแย่งบอลมาได้อีกแล้วนะ
เข้าไปอย่างสวยงามจริงๆครับ
ก็ เนื่องจากรูปร่างที่บางแล้วก็ความคล่องตัวสูงของ ทีมชาติไทยมันก็บางทีก็ไปแย่งมาได้ครับนี่จังหวะพลาดของกองหลังนะครับ
ว่าจังหวะผู้ตัดสินเป่าได้ดีมาก จะแย่งยิงแล้วนะครับ ผมยิงได้เยี่ยมครับเอายิงเข้าไปครับ
ข้อเสียของกองหลังที่ไม่มี skill เคลียร์แบบ
อาบูเมยัง
ท่าพิเศษอะไรพวกนี้นะครับ
เปลี่ยนการครองบอลแล้วครับตอนนี้
ก็จะ พยายามจับบอลเล่นแล้วก็เสียให้ฝั่งตรงข้ามนะครับ จังหวะนี้โต้กลับมาจ่ายเข้ามาที่ชาลิชาโปยครับโอ้
น่าจะเลือกยิงนะครับจังหวะนี้ โอกาสทองจริงๆครับ
เสียบเอาไม่อยู่ แล้วก็เอาชัวร์อีกแล้วนะครับชนาทิพย์
ตอนนี้ต้องลองครับบล็อกที่หน้าประตูครับแล้วก็ยิงในที่สุดครับซัดเข้าไปอย่างสวยงามจริงๆครับ
ก็ ยิงเข้าไปนะครับ ง่ายๆนะ
การผ่านบอลนั้น
ตัวเขาแน่นอนมาก ขอให้มีโอกาสแค่ครั้งเดียวเท่านั้นก็จัดการไม่อยู่แล้ว
จังหวะนี้ทำเกมขึ้นมาครับส่งเร็วอีกแล้วนะก็หลุดปลายชิป
พยายามอย่างยิ่งที่จะเขาจะทำได้ไหมครับ เป็นช็อตที่ยอดเยี่ยมแต่ประตูทำดีครับไม่อย่างนั้นก็เป็นตัวเดียว
กาจะชิปเข้านะครับไม่ผ่านมือนะ ต่อบอลกันมาอีกแล้วนะครับ
โอ้โหผ่านบอลดีครับเขามีพื้นที่ครับ
ชนาทิพย์
โอ้โห
โยนแล้วก็โหม่งเข้าไปง่ายๆ
ได้ดีเหลือเกิน
ต้องเน่งๆจริงๆครับ ลูกโหม่งถึงจะ ทำสกอร์ได้นะครับ สำหรับการเล่นเกมต่อบอลไปต่อบอลมาเนี่ย
ก็คุณวรนาถและคุณวิสันจัดบรรยายนะครับ
มันก็เหมาะกับ แพทนี้อยู่แล้วนะครับไม่ว่าจะทำทีมแบบไหนนะ
และสองคนนี้ก็คิดว่า เกมนี้น่าจะถูกเลื่อนออกไปนะครับเพราะว่าหิมะนั้นตกลงมา
วันนี้โยนมาอีกแล้ว อ่ะ ดูจังหวะดีๆแล้วก็วิ่งแมวบอลให้ได้จังหวะนี้
แต่ว่าก็ไม่ได้ตกมากนะครับนี่คือโอกาสแล้วก็ยิง
ยิงแปเข้าไป ธนบูรณ์ก็เติมมายิงได้นะครับ
ได้ครับ
ก็ จับบอลได้ถือว่าดีเลยนะ จับบอลลงแล้วก็ยิงได้เลยนะครับ
เออประตูนี้อาจจะโกเซ่
จังหวะนี้ก็โดนสวนกลับมาอย่างนี้นะครับ
ลุยไปข้างหน้าครับเป็นเกมรุกของออสเตรเลีย
คือแบบ จิ้มเอาไม่ค่อยอยู่สกัดไม่ค่อยขาดนะครับ แล้วก็กวินก็พลาดนะ
อเล็กซิส ผู้เล่นบล็อกก่อนที่จะถึงผู้รักษาประตูครับ
เป็นโกที่ ชอบออกมาตัดบอลนะครับ
แต่มุมของออสเตรเลีย
ไม่ได้กดเองนะ มันออกมาเองนะครับ ลูกคอสเป็นไง กวิน พุ่งเหวออีกแล้วนะครับ
ตั้งใจมงเพื่อทำประตูเขาจะทำได้ไหม
จังหวะนี้เนี่ยก็วิ่งเข้ามาแทรกตัวโหม่งเข้าไปได้ครับ
เขาทำได้ครับ
สำหรับอดิศักดิ์ไกรสอนครับน่าจะเป็นตัวที่โหม่งดีที่สุดของทีมชาติไทยแล้วนะครับ
แม่นยำสมบูรณ์แบบจริงๆครับ
ในการ
เอาครับเขามีโอกาสแล้วครับ
ทำประตูนะ จังหวะนี้กวินหนึ่งหนึ่ง
โอกาสยิงไหมครับ
เซฟได้นะครับเขาเอาบอลลงไม่เนียนนะครับ
ออสเตรเลียได้เตะมุม
แล้วก็ ดูนะครับ ยิงไม่เลียดพอนะครับ ก็ติดมือกวินนะครับ จังหวะนี้ครับจ่ายจ่าย ครึ่งหนึ่งทีจ่ายครับอดิศักดิ์ไกรสอนก็หลุดไป กระดกกลับมาหนึ่งทีครับ แล้วทำไงครับซัดเต็มข้อปากโอ้โห
เสากลับมาเล่นครับ
เนี่ยมันย้อยๆมัน
โอ้เสียโอกาสทองไปซะแล้ว
มันดูไม่มีความแรงนะครับก็
มิโรสลาฟโคเซ่
ชนสามเหลี่ยมเกือบเข้าไปนะครับ
อเล็กซิสซันเชส
วันนี้โดนโยนมาครับโอ้โหเหลือไหมเอาปัดได้นะครับ
มิโรสลาฟโคเซ่เปิดโอกาสแล้ว เอาละครับ นี่จะเป็นลูกเตะมุมที่สร้างปัญหาให้กับแนวรับ
เขายิงไม่ดีเองนะยิงมาตรงตัวนะกวินซึ่ง
ป้องกันได้ดีครับ
หนึ่งหนึ่งดีอยู่แล้วด้วยนะครับ
เคลียร์ได้เลยครับ เป็นโอกาสครับเขาซัดใต้บอลเลยนะครับเข้าไปแล้ว
จังหวะนี้ ยิงแสกหน้าเข้าไปแปรแบบ แปรเสาแรกด้วยนะครับ ก็ไม่แน่ใจว่าถ้าเป็นโกลอื่นเนี่ย จะสามารถรับได้ไหมแต่ส่วนใหญ่ก็ไม่น่าจะรับได้นะครับ จังหวะนี้ครับโยนมาโหม่งได้ครับหลุดไปหนึ่งหนึ่ง
โอกาสมาถึงแล้วครับมีช่องว่างให้ยิงครับประตูที่ยอดเยี่ยม
หักเข้าขวาของชับปุยแล้วก็แปรเลียดๆเข้าไปง่ายๆนะครับก็เป็นลูกยิงที่เหมาะแล้วก็เข้าง่ายที่สุดของแพทนี้อยู่แล้วนะครับ
มันคือสิ่งที่พวกเขาต้องการนะครับตีเสมอได้อีกครั้ง
เอาละครับก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับไฮไลท์ต่างๆนะครับเยอะแยะมากมายนะครับเราก็จะมาสรุปกันอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับ แต่ละตัวนะข้อดีข้อเสียนะครับ โอเคเริ่มกันที่กวินเลยนะครับกวินก็ ในแพทปัจจุบันนี้โกก็ความสามารถด้อยลงไปนะครับเพราะว่าเขาปรับมาให้เกมลุกมันดีขึ้นแน่นอนว่าเกมรับมันก็จะต้อง ด้อยลงมานะครับสำหรับกวินถ้าเทียบกับคาซิยาสเลยเนี่ย ก็ไม่สามารถเทียบได้นะครับแต่ก็มีลักษณะที่คล้ายๆกันอยู่นะ รูปร่างนะครับแล้วก็ชอบการออกมาตัดบอลจะสังเกตได้ว่าถ้า ฝั่งตรงข้ามเขาจับบอลไม่ดี ยิงไม่เนียบจริงดวลหนึ่งหนึ่งกวินสามารถป้องกันได้ดีนะครับ ต่อมานะครับต่อมานะครับทิสซองโดเนี่ยก็ เล่นในแบ็คขวานะครับเป็นอารมณ์จะคล้ายๆแดเนียลเวสนะ ก็ชอบเติมนะครับเติมแล้วก็มีรูปร่างที่เล็กนะครับ ในการใช้งานเนี่ยมีความเร็วพอสมควรนะครับสิ่งที่เราต้อง โฟกัสมากๆเลยเวลาเล่นเกมรับเนี่ยเราต้องช่วงชิงเหลี่ยมกันนิดนึงนะเพราะว่าถ้าไปเจอตัวที่มันแข็งๆแล้วก็เร็วสักหน่อยเนี่ยบอกได้เลยว่า เอาไม่อยู่นะครับต่อมาครับสุดที่นันสุดที่นันสำหรับ กองหลังซึ่ง ความรู้สึกในการ ที่มันปรับอัปเดตแพทมากองหลังก็ จะด้อยลงไปนะครับ สุทธินันก็อยู่ในนักเตะที่อยู่ในระดับว่าใช้งานได้ดีนะครับต่อมาครับมิก้าชูนวลศรีอันนี้เป็น กองหลังจำเป็นนะที่ต้องดันลงมาเล่นเป็น ซี บี นะครับ เพราะว่า <laughs> ธนบูรณ์เนี่ยสามารถเล่น ซี ดี เอ็ม ได้นะ ก็เลยถูกดันขึ้นไปเล่นเป็น ซี ดี เอ็ม นะ มีความเร็วนะ แล้วก็ตัวเล็กคล่องแคล่วนะครับ เอามาสลับใช้กับสุทธินันท์นี่ก็ ทำงานกันคนละหน้าที่กันนะครับ ถือว่าก็ใช้งานได้ดีนะครับ ต่อมาครับธีราทรตัวนี้เป็นตัวที่ผมบอกได้เลยว่า แตกต่างจากทีมชาติไทยทั้งหมดนะครับ เป็นตัวที่แบบคือดีที่สุดในทีมชาติไทยเลยนะ เอา ว่ากันอย่างนี้เลยนะครับ จากการที่ไปลองเล่นมาแล้วเนี่ย มันเป็นตัวที่เก่งที่สุดนะครับ มันมีความพลิ้วความแข็งในตัวนะ ถือว่าแบบระดับมันจะเหนือกว่าเพื่อนๆนิดนึงนะครับ สำหรับพีรพัฒน์นะครับ ก็เป็นตัวที่ดีตัวหนึ่งนะครับ แต่ก็ไม่ได้มีอะไรโดดเด่นเป็นพิเศษนะครับ ต่อมาครับธนบูรณ์อ่าก็เป็น ซี ดี เอ็ม ที่ รับได้เติมก็ดีนะครับ ต่อมาครับชนาธิปเห็นหลายคนชมว่าเยอะนะครับ แต่พอผมมาใช้งานจริงเนี่ย ความคล่องความพลิ้วอะไรเนี่ย มันเอาไปเทียบกับอินเนสตาเมสซี่ไม่ได้เลยนะครับ แต่ถ้ามาเล่นอยู่ในแบบ full team ทีมชาติไทยเนี่ย ก็เป็นตัวที่เด่นอีกตัวหนึ่งนะสำหรับความคล่องแล้วก็การจ่ายบอลนะครับ แล้วก็บวกกับความเร็วด้วยการจบสกอร์ต่างๆ ถือว่าแบบ ครบเครื่องนะครับในทีมชาติไทยชุดนี้นะ ต่อมาครับเกิกฤทธิ์ก็เป็นตัวที่ มีความเร็วแล้วก็คล่องพอสมควรนะครับ เท้าซ้ายเนี่ยถือว่าคมเลยนะ ส่วนเท้าขวาเนี่ยต้อง ต้องใช้จังหวะที่ดีนิดนึงนะ ถ้าลูกแบบ มีเวลาพอสมควรก็สามารถใช้เท้าขวายิงได้แบบคมนะครับ ส่วนถ้าแบบ จังหวะที่ จวนตัวหรืออะไรเงี้ยเท้าขวาจะด้อยคุณภาพทันทีนะครับ ต่อมาที่อดิศักดิ์ไกรสอนนะ เป็น หน้าเป้าตัวเดียวของทีมชาติไทยตอนนี้นะครับ ที่ ใช้งานได้นะ เพราะว่า ถ้าเอาธีรศิลป์มาใช้เนี่ย ค่าพลังมันน้อยเหลือเกินนะครับ สำหรับอดิศักดิ์ไกรสอนถ้าให้เทียบเนี่ย มันจะอารมณ์แบบคล้ายๆกับ โคลเซ่ ชีลูนะครับ แล้วก็อ่าอีกตัวหนึ่งก็จะเป็นโกเมสนะครับ เหมือนในตรงไหน เหมือนในตรงที่ว่าการแตะบอลอะไรเงี้ยจะค่อนข้างมีความยาวนะครับ แต่ก็ต้องเข้าใจนะ มัน มันจะเป็นชีลูโกเมสโคเซ่ในฉบับที่สูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า นะครับ ก็คือแบบไม่ได้สูงเท่าเขาอะไรเงี้ย แต่ว่า ความเร็วการจับบอลการเลี้ยงบอลเนี่ยจะคล้ายๆอย่างนั้นนะครับ แต่เรื่องความคมการจบสกอร์การวอลเล่เนี่ย เรียกได้ว่าคมที่สุดแล้วนะครับในทีมชาติไทยนะครับ โอเค มาที่คนสุดท้ายนะครับ สุดหล่อของเรานะครับ ชาลีชัปปุยนะ สำหรับชัปปุยก็เป็นตัวที่สมดุลสมดุลในทุกด้านนะครับ ก็คือมีความเร็ว เลี้ยงดีนะครับ แล้วก็จบสกอร์ได้ดีอีกตัวหนึ่งนะครับ การ ผสานงานกันของ เกิกฤทธิ์ อดิศักดิ์ไกรสร ชับปุย แล้วก็ชนาทิพย์เนี่ย เราสามารถเล่นต่อบอลกันแบบทีมชาติไทยได้แบบ เออ รู้สึกว่ามันแบบเป็นทีมชาติไทยจริงๆนะครับ ส่วนภาพรวมทั้งหมดเนี่ย หลังจากที่สัมผัสมาหลายๆเกมนะครับ ที่เอาไปเล่นนะครับ บอกเลยว่าทีแรกก็เล่น ranking นะครับ แต่มันคือเล่นแล้วความอึดเนี่ย มันจะลดทุกเกมไง แล้วเราต้องใช้ สิบเอ็ด ตัวจริงเนี่ย ตลอดทุกเกมนะครับ ผมเลยมาเล่นในโหมด friendly นะครับ ซึ่งความอึดมันจะไม่ลดนะ อันนี้ก็ต้องเข้าใจกันด้วยนะครับ แบบ friendly ก็ไม่ได้เจอแต่อ่อนๆนะ ก็เจอทีมโหดๆตลอดนะครับ หมายถึงนักเตะนะ เรามาดูกันที่ค่าพลังของทีมก่อนนะครับ หลังจากที่ผมติดตามมาก็มีกระแสออกมาว่า โอ้โห นักเตะไทยจาก วี ไอ พี นะครับ บวกเจ็ด บวกแปด แต่มันเลเวลสิบนะครับ บอกโหดโกงเหลือเกินนะครับ ในความเป็นจริงนักเตะไทยนะครับ ที่บวกเจ็ด บวกแปด นะครับ เลเวลสิบ ก็จะมีค่าเท่ากับนักเตะไทยตัวจริงนะครับ บวกหนึ่งที่ประมาณเลเวลสิบห้า สิบหก สิบเจ็ด นะครับ ทำไมถึงเป็นอย่างนั้น เพราะว่าเราลองคิดง่ายๆนะครับ นักเตะบวกเจ็ดนะครับ มันจะเพิ่มคุณสมบัติทั้งหมดนะครับ หรือว่า overall เนี่ย ไปประมาณ สิบ นะครับ ก็คือง่ายๆ คือบวกห้า มันจะบวกคุณสมบัติทั้งหมดไป หก นะครับ บวกหก ก็บวกแปดนะ บวกเจ็ด มันก็จะเป็นบวกสิบ นะครับ ส่วนถ้าขึ้นไปบวกแปด มันจะบวกถึง สิบสาม นะ เพราะว่าจากบวกเจ็ดไปบวกแปด มันจะบวกให้อีกสาม นะครับ ทีนี้มันบวกไป สิบ แล้ว แล้วมันเลเวลสิบ ที่เลเวลสิบ นะครับ นักเตะจะบวกคุณสมบัติไปอีก เก้า นะครับ เพราะว่านักเตะเริ่มต้นที่บวกหนึ่งนะครับ ไม่ได้เริ่มต้นที่บวกศูนย์นะ ก็บวกเข้าไปเก้า ก็จะเหมือนนักเตะบวกหนึ่งนะครับ ปกติที่เลเวลสิบเก้า นะครับ ทีนี้ทำไมถึงเทียบได้กับนักเตะไทย full team ที่ประมาณเลเวลสิบห้า สิบหก สิบเจ็ด อะไรอย่างนี้นะครับ ก็เพราะว่า full team ทีมชาติไทยนะครับ บวกคุณสมบัติ overall ไปอีกบวกสามนะครับ ทำให้จริงๆแล้วนักเตะไทยที่เลเวลสิบห้า นะครับ ก็จะเหมือนเลเวลสิบแปด อะไรอย่างนี้นะครับ สิบหก ก็เหมือนเลเวลสิบเก้า นะฮะ สิบเจ็ด ก็เหมือนเลเวลยี่สิบ ไปแล้วนะครับ เพราะฉะนั้น full ทีมชาติไทยที่ผมเอามาใช้เนี่ย ค่าพลังนะครับ ไม่ต่างจากการใช้นักเตะ วี ไอ พี ที่เป็นทีมชาติไทยนะครับ ผมจะบอกภาพรวมให้ฟังถึงนักเตะชุดนี้นะครับ ว่ามันไม่ได้โกงอย่างที่ใครๆคิดนะครับ ภาพรวมจริงๆนะครับ นักเตะทีมชาติไทยชุดนี้มีความคล้ายกับนักเตะทั่วๆไปนะครับ ในเกม FIFA Online สาม เนี่ย ที่ค่าพลังอยู่ที่ เจ็ดสิบ ต้นๆนะครับ ถึง เจ็ดสิบ กลางๆเนี่ย จะคล้ายๆนักเตะพวกนั้นนะครับ แต่เราไม่ค่อยได้ไปเล่นนะ เราเลยรู้สึกว่าแบบเฮ้ยทีมชาติไทยโกงแปลกๆหรือเปล่านะครับ จริงๆแล้วถ้าเราได้มีโอกาสไปเล่นนักเตะทั่วไปที่ ค่าพลังประมาณ เจ็ดสิบ ต้นๆ ถึง เจ็ดสิบ กลางๆ เนี่ยก็จะรู้สึกได้ว่าไม่ค่อยแตกต่างกันนะครับ แต่ว่าเราอาจจะไม่ได้โบนัสแบบนักเตะทีมชาติไทยนะ อีกเรื่องหนึ่งนะครับที่ถือว่าเป็นข้อเสีย มากๆเลยคือ ส่วนสูงเฉลี่ยของทีมนะครับ มันทำให้เราต้อง ลดการเล่นบอลกลางอากาศนะครับ ลงไปนะสำหรับการคอสบอลเปิดเข้าไป โหม่งทำประตูเนี่ยทำได้ค่อนข้างยากนะครับ การเล่นบอลต้องแบบ พยายามเล่นลูกสั้นแล้วก็ลูกเลียดนะครับ เพราะลูกยาวโยนยาวตักข้ามหัวอะไรเงี้ยความเร็วทีมชาติไทย ถ้าไปเทียบกับทีม Best Player เนี่ยบอกได้เลยว่า มันสู้ไม่ได้นะครับ แล้วก็เรื่องการป้องกันลูกคอสบอล การเปิดเข้ามาโจมตี <laughs> บอกได้เลยว่าการยากมากเพราะว่ากองหลังทีมชาติไทยเนี่ยต่อให้เอาธนบูรณ์ลงมาเล่นเนี่ยก็ก็สูงแค่หนึ่งร้อยแปดสิบนะครับ ก็ ถ้าเราเจอฟูลทีมชาติไทยเนี่ยก็จริงๆก็ไม่ต้องเน้นโยนนะครับ เล่นปกติเราก็สามารถสู้ได้แล้ว เพราะว่า ฟูลทีมชาติไทยก็เปรียบเสมือนฟูลทีมนักเตะ อารมณ์ประมาณ ค่าพลัง เจ็ดสิบ กลางๆนะครับ อันนี้คือแบบ เหมือนบวกค่าพลังเพิ่มมาให้แล้วนะ แล้วก็ถ้าให้ไปเทียบกับทีม Best Player นะครับ บอกได้เลยว่า ฟูลทีมชาติไทยจะเป็นรองอยู่พอสมควรนะครับ ในทุกๆด้านนะ ส่วนสูง ความแข็งแกร่งนะครับ อันนี้คือจุดหลักๆเลยที่เป็นรองและไม่ค่อยเหมาะกับการเอาไปใช้ในการเล่นจัดอันดับหรือว่าแบบ matchmaking ใน ranking อะไรทำนองนี้นะครับ เหมาะกับการเล่นสนุกสนุกมากกว่านะครับ เพราะว่าต่อให้เราทำทีมฟูลทีมชาติไทยบวกห้านะครับ ยังไงพื้นฐานนักเตะนะครับ เรื่องรูปร่างส่วนสูงน้ำหนัก อะไรที่มันเป็นพื้นฐานที่เราไม่สามารถไปเพิ่มมันได้จากการตีบวกนะครับ มันก็ทำให้เราเป็นรองอยู่ดีนะ แล้วก็อย่างที่บอกไปนะ มีตัวหนึ่งที่ผมว่าสามารถเอาไปเทียบกับนักเตะดังๆได้เลยสำหรับ ทีมชาติไทยชุดนี้ที่เขาทำมาก็คือธีราทรนะ เล่นได้แทบจะทุกรูปแบบเลยนะครับ <laughs> มีความแข็งความพลิ้วที่น่าจะมากกว่าคนอื่นนะครับ ส่วนพวกข้อดีนะครับก็สำหรับนักเตะที่ค่อนข้างจะบอบบางนะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นการได้ฟาวล์ที่ง่ายขึ้นนะครับ แล้วก็ความคล่องตัวที่มาแทนนะ แล้วก็การได้เล่นฟูลทีมทีมชาติไทยนะครับ ก็รู้สึกว่า มันเท่มากนะครับ แล้วก็ยิ่งใครใจรักเนี่ยเล่นแล้วมีความสุขนะครับ ก็สนับสนุนให้ ทำไว้กันสัก ไอ ดี หนึ่งนะครับ อย่างน้อยแบบ เออฟูลทีมชาติไทยนะครับ ได้เล่นเป็นทีมชาติไทยของเราเองนะครับ โอเคสำหรับการรีวิวในวันนี้นะครับ ภาพรวมคร่าวๆเนี่ยก็ จบกันไว้แต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ ขอขอบคุณที่ รับชมกันจนจบนะครับ ครั้งหน้าน่าจะเป็นการรีวิวเกี่ยวกับแนวทางการเล่นในแพทใหม่นะครับ การทำความเข้าใจเกี่ยวกับรูปเกมอะไรต่างๆนี้นะครับ ก็หวังว่าจะทำออกมาในเร็วๆนี้นะครับ ก็ฝากติดตามกันไว้ด้วยนะครับสำหรับนี้ลาเพื่อนๆทุกๆคนไปก่อนแล้วกันนะครับ สวัสดีครับ